ลูกหลานมายกขันห้าขอเข้ามา น้ำเขียวน้ำเปล่า คุณว่าก็ลุงก็ลอยจากนี่ไปใช่ไหม
กระโลงก็ลอยไปอย่างนี้
จากนี่ทำไมเนาะไปหาต้น
พอไป
ไม้แห้งเนาะไม่ค่อยติดเนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับวันนี้ นะครับวันนี้เราพา FC อยู่กับพ่อหมอเรานะ วันนี้เรากลับมาขอ ตรงที่พระอาจารย์นะครับพระเขมร มาขอไว้วันนั้นครับวันนั้นรู้สึกว่า จะให้ที่เราเห็น51เนาะแต่มันไปออก61ซะนี่เนาะ เรากลับมาที่ตรงนี้ใหม่อีกครั้งครับ วันนี้เรากลับมาขอกับพ่อหมอเด้อเอานี่ครับ นี่แหละตรงนี้นะครับจุดสำคัญตรงนี้แหละที่ ชาวบ้านมาขอเมื่อ20 ปีที่แล้ว เราก็เห็นมือผี เห็นหัวผีห้อยลงมานะครับ จาก ต้นโพ กลางป่าช้าต้นนี้ครับ ลองดูสิว่าเรากลับมาขอครั้งนี้เราจะมาขอขมาถูกไหมเหมือนเดิมครับ
มาพ่อผมนี่นะ
นี่นะครับพ่อเนาะ
พ่อผมนี่
นี่นะครับพ่อของหมอเพชรนี่นะครับวันนั้น20 ปีที่แล้ว กลับมาใหม่เลยครับเด้อลูกหลานมาขอขมา ขอเลข ครับ ภูตผีตนนั่น หรือว่ายังอยู่ที่เดิมเนาะ ลูกหลานก็มา ยกขันห้าขอเข้ามา วันนั้นมาหลายคนเนาะมาอาจารย์เราก็เลย กลับมาขออีกทีเด้อวันนี้ครับขอให้โอ้ตรงๆ ลูกหลานเกิดน้อยใหญ่หลังเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ภูตผีปีศาจเทพารักษ์ทุกตนทุกท่าน ลูกหลานมายกขันห้าขอเข้ามา น้ำเขียวน้ำเปล่าน้ำเหล้า รู้ชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อก็ดี ลูกหลานเกิดน้อยใหญ่หลัง ผิดพลาดประการใดก็อย่าถือโทษโกรธสงสารเด้อ ยังไงก็ขอ ให้เลข ตรงๆก็เลขธูปที่เราจะจุดตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่าย ตรงที่ พระอาจารย์ลูบไปตั้งแต่ทีแรกครับยังไม่หายไปไหนเลยครับนี่ เนี่ยร่องรอยที่ พระเขมรมาขอวันนั้นครับ เดี๋ยวเราลูบตรงใหม่ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
รูปใหม่ครับ
ลูบตรงนู้นเนาะ ดูข้างบนขึ้นไปหน่อย
แกถากไหมล่ะ
จะไม่ทักแกก็ลูบตามเปลือกนี่แหละ
เป่งเลย
เด้อครับเด้อลูกหลานเกิดน้อยใหญ่หลังไม่รู้จัก ชื่อไม่รู้จักนามพ่อปู่แม่ย่า เทพาอารักษ์ภูตผีปีศาจทุกตนที่สิงสถิตตรงนี้ ลูกหลานเกิดน้อยใหญ่หลังไม่รู้จัก ที่ต่ำที่สูงแต่ลูกหลานก็เอาขันห้ามายกขอเข้ามาเลยเด้อครับ มีน้ำเปล่าน้ำแดงเรา เดี๋ยว พ่อหมอเราจะไปรูปแป้งเด้อครับเด้อ งวดนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่16นี้ครับ
ข้างบนนี่นะ ไหน นี่ล่ะ
ตรงมือนะอาจารย์
ตรงมือนี่ล่ะ
ต่ำลงมาหน่อยนี่นั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์อาจจะรูปแป้งเดี๋ยวไป รอยเปลือกแตกโอ้ตัวนี้น่าจะเป็นร้อยปีเนาะอาจารย์เนาะ ต้นโพกลางป่าช้าเนี่ย
แต่มันก็ดูไล่ๆกันนั่นแหละมันหลายปีมาแล้ว ดูแล้ว ยังไงก็ต้องใจฉันเล็กน้อยหน่อยไป
เป็นร้อยปีเนาะ
แต่เห็นลูกข่าวอยู่ คือเขา นั่น
ก็หลายคนว่าก็ลงก็ลอยจากนี่ไปใช่ไหม
ก็ลงก็ลอยไปจากนี้
จากนี่ทำไมเนาะไปหาต้น
เพราะประชามอยู่ตรงนั้น ประชาอยู่ทางตะวันตกนี่
ครับ
วันนี้ไม่ทำมันอ่ะ ประชา นี่พ่อแกมาทำนี่ มีรุ่นที่มานี่รุ่นรถเขานี่ก็เสียไปหลายคนแล้ว ที่อยู่ก็มีอยู่น้อยคนหรอกที่อยู่ ที่เรากันนะ แต่เองไม่รู้หรอก เพราะว่า พ่อแกไม่เล่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูเลข ที่รูปก่อนก่อนที่จะเลขทูบจะมาโอ้เลขทูบมาแล้วบ่นั่น
เจ็ดหรอวะนี่นะ
7บ่
หัวขึ้นมากันนี่
7มาก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวไปดูเลข ที่รูปไปก่อน อ่ะอันนี้ที่เรารูปใหม่แล้วเด้อ นี่เป็นเลขเก่า เดี๋ยวดูเพิ่ม เอาแล้วแหละขึ้นแล้ว0ไม่แห้งเนาะไม่ค่อยติดเนาะ ดูนะครับเด้อท่านใดเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เลขทูปเราต่อดีกว่า7
เดี๋ยวนี้เขาเรียกน้องนี่แหละ เองก็ไม่ได้ยินเขาเรียกเขาบอกเรียกน้องอีเล็กน้องอีเล็ก
ดูอีกทีเดียวเด้อ
รู้นี่จริง
ศูนย์นะอาจารย์ 2 3
2 3
ครับ
อ้าวมันก็เข้ากันได้กับทางปากผีวะ
นี่ ลูกเงา 3
ทางปากผี 3 2
2 3เห็นตัวเงาใหญ่ๆเด้อครับเด้อ3 2 3ไม่ใช่สีขาวๆนะครับสีดำๆใหญ่ๆ เห็นเลยครับนะ2 3 3ชัดมากเลย
สองวาวนี่
สองบ่
สองเด้ ต้องสองเนี่ย จะเต็มตัวแล้วล่ะ
สี เลขสี่อาจารย์เอาถือด้วย
ลายตาดีกันเนี่ย
สี่อาจารย์
สี่อ่ะ
ครับ704เลขถูก704นะครับเด้อเลขที่ รูปแป้งไว้ผมเห็นไว้23ครับตัวมันดำใหญ่ๆนั่นแหละ FC ก็ดูเอาเองเด้อครับเด้อแต่ผมเห็นตัวนั้น เอา นะครับก็ตามนั้นเลยครับเด้อเลขถูกก็704นะส่วนเลข ที่อาจารย์รูปไว้ก็คือ ที่เราเห็นนะ23ครับชัดๆเลย FC จะเห็นไปตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับช่วยกันดูเอาขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาขอตรงที่อาจารย์เขมรมาขอไว้ก่อนงวดที่แล้วเนาะ กลับมาขออีกครั้งครับเผื่อ เจ้าที่เจ้าทางนะเจ้าป่าเจ้าเขานะจะให้โชคเราในงวดนี้นะครับเด้อ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านโชคดีในงวดวันที่16 ธันวานี้ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ